ปลากราย สวัสดีค่ะ พบกับช่องต้อมไทยสกลนะคะ
วันนี้เราจะมาทำลาบปลากาย ลาบเหนียวนะคะ ลาบแบบบ้านเราบ้านเราอะขูดเนื้อปลากายมาแล้วก็ปลากายที่ได้มา เมื่อวันก่อนตัวใหญ่ๆเอามาตำขูดเสร็จมาตำนี่เราจะปรุงละ นี่นะคะ พริกป่นนะคะ พริกป่น พริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว1ช้อนนะคะ จะได้เหนียว เติมน้ำ น้ำต้มนะคะ ต้มปลาร้าใส่ หนึ่ง สอง สองทัพพีนวดนะคะนวด นวดก่อนแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีที่เราซอยไว้ มันก็จะเละนิ่มๆเหนียวๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ผักกัน ผักที่เราเตรียมไว้ก็อย่างนี้นะคะ ต้นหอมผักชี ผักแพรว ใส่ค่ะ ใส่เลยนะคะ ใส่เลย ตามใจชอบ ผักเยอะๆก็หอม พวกผักชี ผักแพรว ผักชี อะไร ชีแบน ชีแบนมีด้วยเหรอ
ตำเสร็จแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีเสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมาจัดผักกันนะคะ อันนี้แบบดิบ ถ้าใครไม่กินแบบดิบ ก็ไปคั่วนะคะ แซ่บ พบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวเอาไปคั่วก่อน ลาบเหนียวเอามาคั่วนะคะ เมื่อกี้ไม่กล้าทานดิบ มาคั่ว เดี๋ยวเราไปทาน
น้ำลาย
เอาจานใส่จานงามกว่า คั่วสุกแล้ว มาค่ะ ลาบเหนียวปลากรายนะคะ แล้วเรามาคั่ว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อพี่น้อง มาจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ